เล่นกุ้งเผาไป4 โล
ค่ะ
นะปูม้าอีก 3 โล
เป็นไง เป็นไง
หวานดี
กินให้มันแบบ
ค่ะ
อร่อยไหมครับอร่อยดิ หวาน
มาตั้งไกล
เหมือนเดิม
FC ดั้งเดิมแฟนพันธุ์แท้
แฟนพันธุ์แท้
พอละ
ค่ะ
โอ้เนื้อหนามาก
เขาเรียกอะไรตลาดนัดเดิน
โอ้โห โอ้ย
สวยไหม
สะใจเลย
สะใจเลยจุกๆไปเลย
เห็นภูแล้ว
ไป
เห็นภูแล้วก็หาย แบบ ยิ้มเลยอ่ะคนจะกินอ่ะ โอ้คุณผู้ชมยั่ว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 
อ๋อจบเลยงั้นอ่ะ
ยั่วยั่วเลยจ้ายั่วยั่วเลยจ้า
ผมรู้ว่าไม่มีเวลาดู
ทุเรียน ขึ้นราคาก็เลยเงียบนิดนึง แบบราคาใหม่ปกติมัน 180 นิดเดียวใช่ไหม
นิดเดียวเงียบนิดเดียวเดี๋ยวกลับมาเหมือนเดิม ทุกอย่าง
มันจะขึ้นตั้งนานแล้วนะแต่ เรายังรักษานั่นไว้อยู่เพิ่งปรับเมื่อวานก่อน
ยังไงก็เรา ผมว่าสักวัน
เรา ล้างกัน ไม่ไหวเราเลย
เข้าใจหมดน้ำมันขึ้น แก๊สขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นค่าขนส่งมันก็ขึ้น
งามจริงๆงามทุกภูโอ้
ทำไม
งาม
โหทุกลูกเลยคุณผู้ชมเอ้ย
ค่าขนส่งแพง
เราไม่ได้แบก
มันนู่นนี่นั่น
เอาให้ครบ
อันไหนเธอดูว่าโอเคอ่ะ
ค่ะ
ซีฟู้ดแล้วมันก็ต้องตบต้องนี่ด้วย
สวยเนาะสวยค่ะสวย
โอ้โห6 โลไม่ถึง
5 โล 5ค่ะ
5 โล 5 1,100นะ
ค่ะ
ลูกเดียวจบ
<laughs>
อันนี้อัดวิดีโออยู่พี่
ค่ะ
ไลฟ์ด้วยไหม
ไม่ได้ไลฟ์ค่ะ
อ๋อไม่ได้ไลฟ์นะ
เวลาตอนนี้มันมีเสียงเพลงเสียงอะไรต้องไปตัดออกก่อนค่ะ
อ๋อ โอ้
ไม่งั้นเดี๋ยวไลฟ์ไปแล้วมันผิดกฎเขา
ใช่ใช่
เป็นละเมิดลิขสิทธิ์
แสดงว่าพี่นี่ไม่ธรรมดานะโอ้เสียง
อ่ะ
มีเสียงเพลงเข้าไปก็ไม่ยอม
มันละเมิดเขา
นะ
จะเก็บลิขสิทธิ์เรา
อ๋อ
ใช่
แกไม่ได้ฟ้องทีเป็นล้าน
โอ้โห
ตอนผมเปิดร้านอาหารอยู่แม่งมาขอผมเดือนละ7,000นะแต่ว่าแกมมี่อ่ะ
ใช่ ค่ะ
หวานมันไหม
หวานมันค่ะหวานมันเหมือนเดิม กระดาษหน่อยลูก
ดูเนื้อ
ทำไมให้ชิมเหรอ
ค่ะให้ชิมค่ะ
อ๋อครับผมต้องชิมนี่
<laughs>
โอ้ ป๋านั่งอยู่ในรถเนี่ย
อะไรนะ
นู่นเลย
หรือว่าต้องคนละคนแน่ๆเลยคนนั้นไม่ค่อยพูด
ฮะ
ลูกชายคนละคนเหรอคะ
คนนี้ใช่เขาไปบวชมา
อ๋อ
บวชมาพี่
บวชเพิ่งศึกมา ตอนนี้กำลังสำรวม
สำรวมคุณแม่จะทานอะไรก็ต้องพาไปใช่ไหมคะ
โอ้วันนี้กินจนกลัวไปนานเลยทั้งปูทั้งกุ้ง
ค่ะ
เล่นกุ้งเผาไป4 โล
ค่ะ
นะปูม้าอีก 3 โล
เป็นไง เป็นไง
หวานดี
กินให้มันแบบ
ค่ะ
อร่อยไหมครับอร่อยดิหวาน
มาตั้งไกล
เหมือนเดิม
FC ดั้งเดิมแฟนพันธุ์แท้
แฟนพันธุ์แท้
พอละ
ค่ะ
โอ้เนื้อหนามาก เม็ดลี่ เนื้อแบบว่าสะใจเลย แต่ละภู
นี่ถามจริงๆกับเมื่อยแขนไหมเนี่ย
ไม่เหนื่อยค่ะ
เมื่อยอ่ะแขนอ่ะ
ไม่เหนื่อยเหนื่อยแต่เหนื่อยตอนด่าลูกนี่แหละ
เหนื่อยดิ เอ้ยนับเงินก็หายเหนื่อยแล้วคือเนี่ยพี่
ค่ะ
คนอื่นเหนื่อยแล้วไม่ได้เงินนี่เหนื่อยแล้วได้เงินก็โอเค
จะขอบ้านพี่สักหลังหนึ่งโอ้
ไอ้ลูกนี่ธรรมดามันก็ต้องมีคุยกันบ้าง
เท่าไหร่นะ เท่าไหร่ลูก
1,100 1,100ครับ
เรียกเลยจ้าเรียกเลย
ลดเท่าไหร่ครับ
200ค่ะพี่
แล้วนี่ทำไมมันมีเล็กๆน่ารักจังเลยเนี่ย
ค่ะ
คนกินคนเดียวมา250
ไม่ว่าทำไมลูกมันเล็กอยู่ จริงๆแล้วที่นี่เขามีทุกวันหรือเปล่าว่าตลาดนัดเนี่ย
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ
ไม่เถินศุกร์เสาร์ที่ทุกทีเราไม่ได้มา
อ๋อมีเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์นะพี่
ค่ะถ้าไม่ใช่ศุกร์เสาร์ก็จอดตรงนี้เป็นลานจอดรถหมดเลยค่ะ
เออใช่เนี่ยจอดเนี่ยเคยจอด เดินถ่ายรูป โอ้ อุตส่าห์ปอกจนหมดเพื่อจะให้ลูกถ่ายรูป
<laughs>
อ่ะ
ถ่ายตอนไหนก็สวย
จะบอกเพจคนนี้ครับ
หันเนี่ยปอกทุเรียน
มาเองเลย
โอ้โหลูกใหญ่ใหญ่นะแล้วมันกิ่งมันไม่มันจะทนไหวเหรอ
ค่ะ
เวลามันอยู่บนต้นอ่ะ
เขาเอาไม้ค้ำแล้วก็เอาเชือกมัดโหโยงเยงเยอะแยะค่ะ
มาจาก
เดี๋ยวมาดู
สระแก้วผมหลง
เจ้อ้อมเลือกทุเรียนให้ FC
ไปสระแก้วก่อนผมอยู่สระแก้วตอนเนี้ยเพราะ
FC ทุกคน
FC ทุกคน
ว่าโกดังมะพร้าวมันอยู่นู่น
นี่
อยู่ได้หลายเดือนแล้ว
เห็นไหม
ไปที่นู่นทำที่นู่นพักที่นู่นเลย
โอ้
ไม่ได้อยู่นครสวรรค์แล้วว่ามัน
ทำไมพี่เขาดูนี่
นี่
พี่เขากดดูดังเอาไปดังดังไป
ไป
โอ้ยพอดีเลยใส่แล้วยืนแบบพอดีเลย
เจ้อ้อมดีใจใหญ่เลยได้รองเท้า
เจอเนื้อคู่แล้ว
<laughs> ได้รองเท้ายืนสูงขึ้นมาเยอะเลยเจ้อ้อม
อะไรนะลูก
ได้
ได้รองเท้าใส่ปอกทุเรียนเหมาะเลยใช่ไหม
ได้
ได้ไหมอันนี้เนื้อยายเลยนะ
ได้
ใส่แพ็คเลย
ถ้าแบบนี้มันจะนิ่มไป
นี่มีขาย
ถ้าคน กินห่างไปหมดเลย
ทั้งปีเลยไหมเนี่ย เชื่อสิเชื่อเขาเดี๋ยวอย่ารับ
ไอ้นกมาเอง
มามันจะมาตั้งนานแล้วเล้าหรือตั้งนานแล้ว แต่ว่าไม่นี่นะ
อยู่ไกลไหมพี่
ไกลเหมือนกัน
นครสวรรค์ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ผมอยู่สระแก้วแล้ว
โอ้สระแก้ว
นครสวรรค์บ้านผมมา
อ๋อสระแก้ว
โกดังมันอยู่นี่หมดเลยต้องมาอยู่นี่
ไม่ต้องเสียค่าน้ำมัน
ใช่ มันต้อง
ค่าน้ำมันมาทำค่าเช่า
อาชีพผมมันเข้าสู่ศาลนะ อาชีพผมต้องอยู่กับตู้อยู่กับเขมรนะ ไม่งั้นมันไม่ทันเขาอะ มือดีก็เงินอะใครก็มีแต่ว่าความเร็วกับ คอนแทคใครจะเร็วกว่ากัน มัวแต่รอเดี๋ยวผมไปถึงนี่ไม่ทัน
ก็มาจากนอกเหรอพี่ ขอกระดาษให้แม่ใบหนึ่ง
ต้องพักเดี๋ยวนั้นเอาเดี๋ยวนั้น
เดี๋ยวให้ฟัง
ผมเห็นแล้วเห็นลง
รอฟัง
แล้ว คนไลค์ตั้งกี่ร้อย500
ค่ะ อะไรนะ
เต็มเลยอ่ะ พี่อ่ะไม่ธรรมดาเลย FC เยอะมาก
อะไรเนาะ
อร่อย
อืมลูกค้ายกนิ้วเลย
เอาเลย
ลูกค้ามาจากสระแก้วใช่นะ <laughs>
ไม่ได้แวะไหนเลยนะเนี่ยตรงดิ่งมานี่เลยนะเนี่ย
สระแก้ว
จริง
จากสระแก้วเอารองเท้ามาฝากมาซื้อมาอุดหนุนทุเรียนด้วย
ตั้งใจมาเลย ไม่มีธุระอะไรด้วย ตั้งใจมาเลย
จัดให้ถูกใจมาก
ไม่มาช่วงนี้ถ้ามาช่วงเปิดร้านนี่ยุ่งเลย
เอ้า พี่เปิดกี่โมง
ประมาณเที่ยงก็แถวยาวไปนู่นแหละถึงวินมอเตอร์ไซค์นั่น
ผมเห็นแล้วผมเห็นในเฟซบุ๊กอ่ะ
เออ
อร่อย
นี่จะออกห่างๆหน่อยเนาะ
มันอร่อยหวาน ร้านวิ่งไม่ได้ ผมไม่เห็นแต่ทุเรียนมาเยอะนะไม่เห็นคนวิ่ง เขาเรียกอะไรตลาดนัดเดิน
ใช่ครับ
โอ้โห
โอ้ย
แบบนี้น่าจะ
เห็นไหม
สะใจเลย
สะใจเลยจุกๆไปเลย
เห็นภูแล้ว
ไป
เห็นภูแล้วก็หาย
ไม่ได้
แบบ ยิ้มเลยอ่ะคนจะกินอ่ะ
อันนี้
โอ้ คุณผู้ชมยั่ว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 
อ๋อจุกเลยงั้นอ่ะ
ยั่วยั่วเลยจ้ายั่วยั่วเลยจ้า
ผมรู้ว่ามันมีเวลาดู
ทุเรียนขึ้นราคาก็เลยเงียบนิดนึง แบบราคาใหม่ปกติมัน 180 นิดเดียวใช่ไหม
นิดเดียวเงียบนิดเดียวเดี๋ยวก็กลับมาเหมือนเดิม จ้ะ
มันจะขึ้นตั้งนานแล้วนะแต่ เรายังรักษานั่นไว้อยู่เพิ่งปรับเมื่อวานก่อน
อะไรแน่นอน ผมว่าสักวัน
เราล้างจน ไม่ไหวเราเลย
เข้าใจหมดน้ำมันขึ้นื
อ
แก๊สขึ้นทุกอย่างก็ขึ้นค่าขนส่งมันก็ขึ้น
ม งามจริงๆงามทุกภูโอ้โหทุกลูกเลยคุณผู้ชมเอ้ย
ถ้าถามทำไมทุเรียน งานไม่แพงหรอก ค่าขนส่ง
ค่าขนส่งแพง
เราไม่ได้แบกมา
มันนู่นนี่นั่น
เราไม่ได้แบกมาเราใส่น้ำมัน
ออกมานี่โอ้โหโอ้โหเลย
ใช้น้ำมัน
ใช่ค่า
ถ้าน้ำมันขึ้นทุกอย่างไปเลย
อยู่นู่นด่านเปิดคู่แข่งผมเยอะ
คนชอบทุเรียนเท่านั้นถึงจะเข้าใจอารมณ์นี้เนาะ
ไม่ได้มีแต่คนไทยอ่ะฟิลิปปินส์มาเลยอินโด
ปอกขึ้นมาแล้วร้องโอ้โหเนี่ยเนาะ
โอ้โหแล้วพวกหานี่มันมาบ้านเราหมดเลยอ่ะ หาของหายาก ของหายาก เพจใหญ่ๆยังปวดกวนอ่ะ เพจใหญ่เริ่มไม่ใหญ่แล้ว
นั่น
เริ่มแย่แล้วเพจใหญ่
โอ้ตอนนี้พี่ก็ดำมากเลยนะ
ๆวันไม่ถึงร้อยแล้วตอนแรกร้อยอยู่นะ
แอบตอบแอบตอบ แต่ ไม่ได้เข้าไปเลยครับ
เพราะว่า
อันนู้นอะไรอันนู้นแพ็คเหรอ
ได้แล้ว
รองเท้าไม่ถึงร้อยอะไร
เลือกเลยครับ มีลูกนี้ครับ
โอนได้บอกลูกค้าหน่อยสดได้โอนได้ครับ
ได้วนได้ครับ
เหมือนเหลาเทียนเลยเนาะจอมเนาะ
<laughs> เราเยอะไม่ได้แต่โดนเนื้อเขาต้องค่อยๆเหลา
จริงเลยอ่ะปั๊บปั๊บเหมือนกับเหลาเทียนเลยอ่ะ ให้เราปอกลูกสักกิโลนึงโอ้โห2 ชั่วโมงกว่าจะได้กิน เหงื่อแตกเหงื่อไหลอ่ะ
เท่าไหร่นะคะ 1,100จ้า
น่าจบ ไปหนึ่งลูกหนึ่งเคส ภายใน2 นาที
ลองนะชิวๆบอกแบบชิวๆ
อืม
ไม่ต้องไปเก่งมากเดี๋ยวมันเหนื่อย
บอกทุเรียนเหมือนเหลาเทียนคิดดูดิ